หลายคนใช่ไหมติดปัญหาเรื่องที่ว่าเวลาทำรูปขึ้นมารูปนึงเนี่ยเลือกไม่ถูกว่าจะใช้สีอะไรดีบางคนเลือกได้ว่าอยากได้ background สีนี้แต่ไม่รู้ว่าใช้ตัวหนังสือสีอะไรให้ภาพดูแพงหรือบางคนก็ไม่รู้เลยว่าใช้สีอะไรดีให้ภาพดูแพงเริ่มไม่ถูกใช้สีไม่ถูกยิ่งทำกลายเป็นว่าภาพยิ่งเละนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยบิวจะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการเลือกใช้สีกันซึ่งจริงๆเนี่ยบิวเคยทำโพสต์ลงหน้าเพจแล้วว่าเลือกสีตัวหนังสือยังไงถ้าใครเคยอ่านจะรู้ว่าบิวให้สูตรมา3ข้อใช่ไหมข้อแรกบิวบอกว่าถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกจริงให้เอาสีที่มีอยู่ในภาพสีที่มีอยู่ในภาพคือถ้าภาพคุณมีสีอะไรอยู่แล้วคุณก็ใช้สีนั้นเป็นตัวหนังสือมันจะง่ายที่สุดใช่ไหมหรืออีกเทคนิคนึงก็คือการเลือกใช้สีที่เป็นสีพื้นฐานสีพื้นฐานคือยังไงเช่นสีดำสีขาวสีทองพวกนี้เนี่ยบิวจะใช้เยอะมากเวลาคุณเห็นภาพปกคอร์สบิวต่างๆบิวจะใช้สีขาวสีดำสีทองเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใช้ง่ายแบบไม่ต้องคิดเยอะใช่ไหมแต่วันนี้จะพาทุกคนมาดูขั้น advance ขึ้น advance ขึ้นในที่นี้คือแบบที่มือโปรมืออาชีพเขาใช้กันแล้วก็จะทำให้ภาพของคุณดูแพงที่แบบว่าจะแตกต่างจากคนอื่นเลยนะคุณเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะบอกเลยว่าใช้งานได้ไม่ยากจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยไม่เคยเรียนรู้เรื่องสีมาก่อนบางคนอาจจะคิดว่า เลือกสีสวยๆเข้ามาจับคู่กันมันก็สวยละจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้นะคะ บางสีเนี่ยมันสวยจริงแต่มันไม่ควรอยู่ด้วยกันคุณคิดออกไหม คุณบางคนบอกไม่เห็นภาพยังไงดีคิดง่ายๆก็ได้เวลาคุณใส่เสื้อผ้าคุณจะไม่ค่อยใส่สีสดๆตัดกันอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดเสื้อคุณสีสดกางเกงก็สีสดอีกบางทีมันตัดกันมากเกินไปนะชุดนั้นมันก็อาจจะดูแปลกๆดูไม่สวยใช่ไหมเหมือนกันเวลาคุณทำสีเนี่ยเวลาคุณทำภาพเนี่ยเรื่องสีก็สำคัญเลือกสีให้ถูกแค่คุณเลือกสีถูกนะภาพคุณสวยขึ้นดูแพงขึ้นแน่นอนเดี๋ยววันนี้นะคะบิวจะมาสอนทุกคนใช้ Color Palette กันโอเคเดี๋ยวพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Color Palette ก่อนที่จะไปใช้นะคะ Color Palette เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆบิวก็จะเรียกมันว่าเหมือนเป็นจานสีอะเวลาคุณเคยเห็นไหมเวลาคนที่เขาแบบวาดสีน้ำแล้วเขาจะมีจานสีแล้วเขาก็จะแต้มสีเอาไว้ว่าเขาอยากใช้สีไหนบ้างเนี่ย อันเนี้ยเหมือนจานสีที่เราเตรียมไว้เพื่อที่เราจะมาทำรูปของเราไม่ว่าคุณจะแบบทำรูปขายของทำรูปสินค้าทำรูปคำคมหรืออะไรก็ตามการใช้สีที่เลือกไว้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ภาพดูแพงขึ้นนะคะ ถามว่าทำไมมันถึงดูแพงขึ้นเพราะทุกอย่างมันเข้ากันไปหมดคุณคิดง่ายๆก็ได้การเลือกสีให้ภาพดูแพงเนี่ยก็คือการเลือกสีที่มันเข้ากันสีที่มันเข้ากันคือที่มันไม่ขัดหูขัดตาแล้วมันไปด้วยกันแล้วถามว่ามันมีเหตุผลอะไรมารองรับถึงบอกว่าสีนี้เข้ากับสีนี้จริงๆเนี่ยเรื่องของการเลือกสีเนี่ยมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะบางคนคิดว่าอุ๊ยต้องเป็นแบบนักศิลปะอะไรหรือถึงจะทำได้แต่จริงๆแล้วหลักการเลือกสีว่าสีไหนคู่กับสีไหนแล้วมันเข้ากันน่ะมันคือวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปดูที่วงล้อสีเนี่ยอันนี้จะลึกหน่อยนะแต่ว่าบิวจะพูดเฉพาะสิ่งที่คุณเอาไปใช้ได้เนาะก็คือเหมือนถ้ามันมีวงล้อสีมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีคู่สีต่างๆที่เขาจัดเรียงไว้อะตามแบบคลื่นความถี่ของสีอะแล้วเขาก็จะสามารถเอาคู่สีพวกนี้มาจับคู่กันได้ว่าสีไหนเข้ากับสีไหนนะคะแต่ เราจะไม่ลงลึกถึงขนาดนั้น เราเอาแบบที่เราไปใช้ได้จริงดีกว่า ถ้าเกิดคุณมัวแต่มานั่งเรียนเรื่องวงล้อสีเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้นะคะ อ่ะ มาดูกัน ทุกคนเห็นในจอข้างๆไหมคะ ในตัวอย่างเนี่ย อันนี้เนี่ยคือ color palette หรือว่าจานสีที่เขาคิดไว้แล้วนะ อ่ะดูง่ายๆ สมมติบิวจี้มาสักรูปหนึ่ง รูปนี้ทุกคนเห็นแถบไหม แถบที่มันมีสีแดง สีส้ม สีน้ำเงิน สีฟ้าเนี่ย อันนี้เนี่ยคือคู่สีที่เขาจับมาไว้แล้วว่ามันเข้ากันนะคะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าสีพวกนี้เนี่ยถ้าคุณไปใช้ในภาพเดียวกันเนี่ย มันจะดูเข้ากัน จะไม่ขัดหูขัดตานะคะ หรืออ่ะลองดูอันนี้ก็ได้ อย่างอันนี้เนี่ย สีออกโทนชมพูใช่ไหม ชมพูก็จริง แต่ว่าถ้าชมพูคนละโทนคุณจับด้วยกันบางทีมันไม่เข้ากันนะ แต่เนี้ยเขาคิดมาให้แล้วว่าชมพูโทนนี้เนี่ยเข้ากันมากที่สุดนะคะ หรืออ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างอีก จริงๆในนี้เนี่ยเขาเลือกมาไว้ให้หมดแล้วนะ คุณหยิบไปใช้ได้เลยว่าภาพคุณโทนไหนนะคะอ่ะหรืออย่างอันนี้อ่ะ บางคนบอกไม่มีหัวทางด้านศิลปะ จะรู้ได้ไงสีไหนเข้ากับสีไหน ลองดูอันนี้เห็นไหม เราจะรู้ไหมว่าสีเหลืองเนี่ยกับสีชมพูเนี่ยมันเข้ากันใช่ปะถ้าคนที่ไม่เคยทำงานศิลป์มาก่อนจะไม่รู้เลย ฉะนั้นตัวนี้ช่วยได้มากนะคะ อ่ะทุกคน อันนี้คือตัวอย่างนะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูในแอป Pinterest นะคะ ทุกคนไปโหลดแอปนี้มานะคะ ชื่อว่าแอป Pinterest ตัวแรกเลยนะ ตัวแรกสีแดงๆเนี่ย ถามว่าทำไมถึงให้โหลด แอปนี้แหละที่มันจะมีตัวอย่างสีคู่สีต่างๆ ที่ใช้ด้วยกันแล้วภาพดูแพงนะคะ ไปโหลดมานะคะ เดี๋ยวบิวจะพาดูว่าใช้งานยังไง หลายคนบอกว่าเห็นแล้วแหละ รู้แล้วแหละว่ามันต้องสีประมาณเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าใช้งานยังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพาดูกันเลย โหลดแอปมาเสร็จปุ๊บ ใครยังไม่เคยใช้งานนะคะ sign in ให้เรียบร้อย log in ให้เรียบร้อยนะ โอเค เข้ามาในแอป หน้าแรกของทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ภาพต่างๆ อาจจะขึ้นไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ความสนใจของคุณ โอเค ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บ ด้านล่างสุดเห็นรูปเครื่องหมายค้นหาไหมคะ กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ช่อง search ข้างบนค่ะ พิมพ์ว่า color palette เลย ฟึบ อ่ะ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ที่บิวยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะ ทีนี้บางคนถามว่า เอ้ย เราใช้งานยังไง รู้แล้วแหละว่าเรามีภาพที่ต้องการ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้สีไหนถึงจะเข้า อ่ะ เรา search คำว่า color palette เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงข้างหลังชื่อเนี่ย ตรงนี้เนี่ย พิมพ์ชื่อสีต่อ สมมุติว่า อ่ะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติว่าภาพคุณคือภาพนี้ แล้วคุณไม่รู้ว่าจะใส่ตัวหนังสือสีอะไรดีใช่ไหม จะตกแต่งด้วยสีอะไรถึงจะสวย ภาพนี้เนี่ย background พื้นหลังส่วนใหญ่เป็นสีแดงใช่ไหม งั้นเราก็ลอง search ว่า color palette แล้วตามด้วยคำว่า red นะคะ ที่แปลว่าสีแดงเนาะ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นตัวอย่าง color palette หรือว่าจานสีของสีแดงเนี่ยมาเยอะมาก โอเค เราลองเลื่อนหาดูว่าของเรามันโทนประมาณไหน อย่างรูปเราเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นแดงแล้วมันก็มีแบบสีออกครีมๆเหลืองๆนิดนึงใช่ไหมโอเค เราก็ลองหาตัวอย่างที่มันเป็นแบบแดงแล้วออกครีมๆนิดนึงก็ได้ เลื่อนลงมา อันนี้ก็ได้นี่ เห็นไหม อันนี้จะคล้ายๆกับรูปตัวอย่างเรา สีมันไม่จำเป็นต้องตรงกันเป๊ะนะคะ เอาแค่แบบเห็นภาพคร่าวๆว่าสีโทนไหนเนาะ พื้นหลังแดงอย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมอ่ะ วิธีใช้นะคะ บิวก็จะมาดูว่าพื้นหลังเราสีแดงใช่ไหม พื้นหลังเราสีแดงตรงนี้ นี่ พื้นหลังเราสีนี้ เราจะเอาตัวหนังสือสีอะไรดี วิธีใช้นะคะ ดูง่ายๆเลยก็คือ เรามีสีในนี้ละอันหนึ่ง พื้นหลังเราคือสีนี้ถูกไหม ที่เหลือเนี่ยคือสีที่เราหยิบมาใช้เป็นตัวหนังสือได้หมด ใช้ได้หมดเลยนะ สีไหนมันก็จะดูเข้ากัน เพราะว่าเขาคิดมาให้แล้ว จำไว้แค่นี้คือเขาคิดมาให้แล้วนะคะ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าสีไหนสวยสุด สีไหนเข้าสุด เราลองก็ได้นะ อย่างเช่น นี่สีออกครีมๆอย่างนี้ อ่ะ บิวก็ลองเขียนดูตัวหนังสือ วิธีการเลือกสีของบิวนี้ก็คือบิวจะกะกะเอาให้มันใกล้เคียงกับตัวอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ 100% นะ เอาแค่มันใกล้เคียงก็พอ โอเค บิวก็ลองจิ้มจิ้มดูว่าเอาสีประมาณนี้นะ ครีมๆให้มันคล้ายๆกับตัวนี้เนี่ย ให้คล้ายๆกับตัวนี้นะคะ เราก็ลองเขียนดูสมมติว่าเราเขียนว่าคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ย เห็นไหมว่าเดี๋ยวให้ดูรูปเต็มๆ เห็นไหมว่าสีนี้เนี่ยมันก็ดูเข้านะ มันดูไม่ขัดหูขัดตา หรือว่าถ้าบางคนบอกสีนี้ไม่ชอบใน color palette ก็ยังมีสีอื่นอีกนะ อย่างเช่นสีส้มใช่ไหม เราลองเป็นสีส้มก็ได้อะ ลองจิ้มสีส้มๆมาดู แต่พอลองสีส้มปุ๊บแล้วเป็นยังไง สีส้มเนี่ยถามว่ามันเข้ากับรูปนี้ไหม มันก็พอได้นะ แต่ว่าด้วยความที่สีส้มมันเป็นสีสด แล้วมันเจอสีแดงอีกที่เป็นสีสด มันทำให้ทุกอย่างมันดูตัดกัน มันดูทำให้แบบมันแย่งกันเด่นอะส้มก็เด่น แดงก็เด่น ทำให้ตัวหนังสือสีเนี้ยอ่านยากนะคะ ฉะนั้นบิวจะตัดสีนี้ออกนะ วิธีเลือกสีเหมือนกัน เวลาคุณทำตัวหนังสืออะคุณคำนึงถึงด้วยว่าสีต้องเข้ากัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องอ่านง่าย คุณอย่าทำตัวหนังสือ อย่าออกแบบรูป อย่าออกแบบอะไรอย่างเงี้ยให้มันอ่านยากนะคะ คีย์คือต้องอ่านง่ายด้วยนะ ต้องสวยแล้วก็เข้าใจง่ายนะ โอเค บิวก็จะตัดสีส้มออกดูแล้วว่ามันไม่สวยอ่ะ หรือมีสีอื่นอีกให้เราลองเล่นคือ สีเหลืองอ่ะ สีเหลืองในนี้นะ เนี่ยเห็นไหมตัวอย่างในแถบเนี้ยเขามีสีเหลือง เห็นไหมว่าสีเหลืองก็ได้นะ สีเหลืองมันก็ทำให้ตัวหนังสือดูเด่น สีเหลืองเนี่ยเวลามันอยู่กับสีแดงมันเด่นขึ้น เห็นไหมทุกคนลองดูตัวอย่างในภาพ คือมันไม่แย่งซีนกันเหมือนสีส้มเมื่อกี้ เพราะว่ามันไม่ได้สดเกินไปนะคะ ฉะนั้นเห็นไหมคะว่าสีที่มันอยู่ใน color palette เนี่ย พวกสีแถบเนี้ย เราหยิบมาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องลองมาพิจารณาดูว่าเอาเข้าไปวางแล้วมันอ่านง่ายไหม ต่อให้สีมันเข้ากัน แต่ถ้ามันอ่านยาก คุณก็ต้องไม่ใช้อันนั้นนะ อันนี้เนี่ยเห็นไหมวิธีการใช้ color palette แบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ข้อแรกคุณแค่ต้องดูว่าพื้นหลังส่วนใหญ่คุณเป็นสีอะไร ถ้าพื้นหลังคุณเป็นสีแดงอย่างตัวอย่างเนี่ย คุณก็ไป search เลยว่า color palette แล้วตามด้วยสีพื้นหลังของคุณ อย่างของบิวสีแดงใช่ไหมบิวก็ search color palette red ใช่ปะแล้วบิวก็เลื่อนหาอันที่มันใกล้เคียงกับสีของตัวเอง แล้วบิวก็ลองดูว่าเอามาเทียบกันแล้วใส่เป็นตัวหนังสือสีไหนสวยสุดแค่นั้นเองนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องมามั่วนั่งคิดเองว่าใช้สีอะไรดี ใช้สีอะไรดี ถ้าเกิดคุณคิดไม่ออก คุณใช้สีมั่วๆเนี่ย บางทีภาพมันก็ออกมาไม่สวยนะอ่ะอย่างบิวลองทำให้ดูสมมติบิวไม่ได้ดู color palette ใช่ไหมแล้วบิวบอกว่าอยากให้สีมันเด่นๆอ่ะ งั้นเอาสีเขียวแล้วกัน สีเขียวเนี่ยโอ้ยยังไงก็เด่นสด เขียวกับแดงมันตัดกัน แต่คุณลองดูดิ เขียวกับแดงบิวเขียนออกมาแล้วเป็นไง ภาพมันดูไม่แพงเลยนะ สีมันไม่เข้ากันเลย ไม่เข้ากันแล้วมันตัดกันอีก โอเค มันอ่านง่ายจริงสีเนี้ยไม่เถียง <laughs> มันอ่านง่ายจริง แต่ว่ามันไม่ได้ดูแพงเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่เข้ากัน แค่นั้นเอง เขาไม่ได้อยู่ในเซตเดียวกัน แค่คุณเลือกสีจาก color palette เนี่ย แค่มันเข้ากันในเนี้ยหกสีในนี้เนี่ยที่เขาเลือกมาให้แค่เนี้ยลองจิ้มดูสักอันหนึ่งอะแค่นั้นจบไม่ต้องคิดเยอะ หรือบางคนบอกอุ้ยสีเขียวมันไม่ได้เอาสีฟ้าก็ได้ สีฟ้าก็น่าจะเข้า คุณลองดูดิสีฟ้า สีฟ้าก็ไม่เข้าเหมือนกันนะ มันเด่นจริง อ่านง่ายจริง แต่ก็ไม่เข้าอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนกลับเป็นสีที่เราลองเล่นเมื่อกี้ เป็นสีแบบสีครีมที่มันอยู่ใน color palette หรือว่าเป็นสีเหลือง เห็นไหม มันดูดีกว่านะ แค่นี้เองวิธีใช้ อ่ะเดี๋ยวพาดูอีกรูปหนึ่ง หรือนะคะ พาทุกคนมาดูอีกรูปหนึ่ง ดูตัวอย่างอีกสักอันเนาะ รูปนี้ พื้นหลังเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้เรื่องสีเลย เริ่มต้นไม่ถูกใช่ไหม คุณจะอาจจะคิดเอาเองว่าเอาสีสดๆใช่ไหม บิวก็เลยลองเลือกสีแดงมาให้ดู เนี่ย ถ้าคุณคิดว่าเอาสีสดๆไว้ก่อน เป็นไงภาพออกมา เห็นไหมว่ามันตัดกันเกินไป เป็นสีน้ำเงิน พื้นหลังสีน้ำเงิน แต่ตัวหนังสือสีแดงกลายเป็นว่ารูปนี้เนี่ย มันแบบว่ามันแย่งชิงกันอะมันแย่งชิงแบบตัวสีแดงก็จะเด่น สีน้ำเงินก็จะเด่น แล้วมันกลายเป็นว่าสีมันไม่เข้ากันนะคะ ภาพมันเลยดูออกมาไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดบิวเปลี่ยนนะ มาดู color palette อ่ะ ลอง search color palette ใช่ไหม เนี่ย ตามเนี้ย บิวก็ search ว่า color palette แล้วตามด้วยคำว่า blue เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินถูกไหม แล้วก็ลองดูตัวอย่างสีใกล้เคียงกัน อ่ะ ดู ประมาณนี้ก็ได้นี่ เห็นไหม มันก็คือพื้นหลังสีน้ำเงิน แล้วก็ไล่มาสีน้ำเงินอ่อนมาสีเทาแล้วก็สีเหลืองใช่ไหม ฉะนั้นเดี๋ยวบิวจะลองเอาตัวหนังสือสีเหลืองดูนะ ถ้าอยากให้มันเด่นใช่ไหม อ่ะ ลองดู สีเหลืองประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหมว่ามันต่างจากการที่เราทำตัวหนังสือสีแดงเมื่อกี้ อ่ะ ให้ดูสีแดงใหม่นะ คนละอารมณ์ไหม คุณถามตัวเองก็ได้แบบไม่ต้องใช้สมองคิดอะแค่มองแว็บแรกแล้วถามว่าสีไหนรู้สึกขัดหูขัดตามากกว่ากันระหว่างสีแดงกับสีเหลืองอันเนี้ยเห็นปะ ฉะนั้นวิธีง่ายๆนะทุกคนจำไว้อะบิวจะสรุปให้ฟังคือ สมมุติคุณได้ภาพมาหนึ่งภาพให้คุณดูก่อนว่าสีหลักของภาพคุณคือสีอะไร อย่างเช่นภาพในตัวอย่างใช่ไหมสีหลักคือสีน้ำเงิน แล้วคุณไป search หาตัวอย่างเลย ง่ายที่สุดคือ search หาไม่ต้องมานั่งคิดเอง ถ้าคุณคิดเองเนี่ยบางทีคิดไม่ถูกไปไม่ถูกและเริ่มไม่ถูก search หาเลยแล้วเทียบสีที่มันใกล้เคียงมากที่สุด แล้วเลือกสีนั้นมาใช้อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมที่บิวบอกคือ มันภาพพื้นหลังสีน้ำเงิน เลือกสีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือตัวอย่างภาพสีน้ำเงิน ภาพเราก็สีน้ำเงิน เสร็จแล้วเราก็ลองดูในนี้ว่ามันมีแถบสีอะไรบ้างที่เราหยิบมาใช้ได้ เราอาจจะลองเป็นสีอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสีเหลืองเหมือนบิวก็ได้นะคะ คุณอาจจะใช้เป็นสีเทาอ่อนก็ได้อย่างเงี้ย แล้วลองเทียบดูว่าสีไหนอยู่ในจอแล้วอ่านง่ายที่สุด จำไว้คือภาพเนี่ยนอกจากสีจะเข้ากันแล้วต้องอ่านง่ายด้วยนะสองอย่างเนี้ยมันต้องไปด้วยกัน อย่าคิดแค่ว่าสีสวย แต่ว่าอ่านยากก็ไม่ผ่านนะ หรือว่าบางทีอ่านง่ายแต่สีไม่สวย ก็ไม่ได้นะคะสองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันเนาะถ้าใครฟังแล้วอุ๊ยอาจจะรู้สึกงงๆอย่างเงี้ยลองย้อนกลับไปดูตอนต้นคลิปได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการทำความเข้าใจเนาะก็ลองย้อนกลับไปดูซ้ำๆได้จำไว้ว่า key ของการเลือกสีเนี่ยก็คือต้องดูเข้ากันให้มันสบายตาแค่นั้นเอง แค่เนี้ยภาพคุณก็จะออกมาดูแพงแล้วนะคะ จริงๆ หลักการทำให้ภาพดูแพงเนี่ยมันไม่ใช่แบบอะไรที่มันเข้าใจยาก คือทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเอามาปรับใช้ได้หมดเพียงแต่ว่ามันคือรายละเอียดเล็กๆที่คุณต้องใส่ใจแค่นั้นเอง จากแต่ก่อนที่คุณอาจจะเคยเลือกสีแบบ หยิบมาสีนี้สวยฉันชอบก็มาใส่อย่างเงี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงเป็นเลือกโทนสีที่มันเข้ากันนะที่มันไปด้วยกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สนใจนะอยากเปลี่ยนเพจให้ดูแพงอยากทำภาพให้ดูแพงนะบิวมีอีบุ๊กแล้วก็คอร์สออนไลน์ที่กำลังจะเปิดใหม่เลย ซึ่งจะเน้นเรื่องของการทำภาพให้ดูพรีเมียมดูแพงเลยนะคะ ทุกหลักการทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำภาพให้ดูแพงเนี่ยจะมาบอกในคอร์สนี้ในอีบุ๊กนี้ให้หมดเลยตั้งแต่เรื่องของการแบบเลือกฟอนต์เลือกสีจัดวางยังไงให้ภาพดูแพง หลายคนเนี่ยติดปัญหาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีอ่ะแล้วฉันควรจะใช้ตัวหนังสือแบบไหนฟอนต์ไหนสีไหนแบบไหนที่แบบว่าจะดีที่สุดจะปังที่สุดใช่ไหมในนี้เนี่ยบิวจะมาบอกหมดเลยนะ ซึ่งทุกอย่างบิวแกะออกมาจากประสบการณ์ตรงที่บิวใช้เองทั้งหมดบิวมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดคุณเอาไปใช้ภาพคุณเพจคุณจะเปลี่ยนแน่นอน เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำภาพอย่างเดียว บางคนเข้าใจว่าการทำภาพเนี่ยโอ้ยมันคือศิลปะ ถ้าฉันแบบไม่ได้จบศิลป์มา มันต้องยากแน่เลย จริงๆเนี่ยเรื่องของการทำภาพเนี่ยบิวแกะให้คุณออกมาเป็นข้อๆเลย แล้วบอกคุณว่าไปทำตาม step นี้ 1 2 3 4 ภาพคุณเปลี่ยนเพจคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะ แล้วบอกเลยนะในคอร์สเนี่ยจะสอนทั้งหมดตั้งแต่แนวคิดเลยทำยังไงเริ่มต้นยังไงทำภาพให้ดูแพงทำยังไงให้เพจคุณดูแตกต่างและพรีเมียมนะคะ ให้มันแตกต่างกว่าในท้องตลาดนะ พอคุณได้วิธีคิดปุ๊บบิวจะมาสอนวิธีทำด้วย นอกจากคุณจะรู้แล้วว่าต้องทำแบบไหนบิวจะมาสอนคุณด้วยว่าใช้มือถือยังไงทำภาพออกมาให้มันดูพรีเมียมนะคะ จากนั้นนะในคอร์สสิ่งที่บิวมีให้อีกคือเรื่องของการถ่ายภาพสินค้ายังไงให้ดูแพงแล้วก็แตกต่าง อันนี้เนี่ยสำคัญมากสำหรับคนที่ขายออนไลน์ หลายคนเนี่ยอยากทำภาพให้ดูดีแหละ แต่ถ่ายรูปไม่เป็น ไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไง คอร์สนี้จะมาบอกหมดเลยนะ ซึ่งคอร์สนี้คอร์สเดียวนะ คุณได้เรียน 3 เรื่องแบบแน่น ๆ เลยตั้งแต่เรื่องของการปรับเพจยังไงให้เพจคุณดูแพงดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ให้แบรนด์ของคุณดูแตกต่าง เรื่องที่ 2 คือเรื่องของการทำรูปด้วยมือถือ ใช้มือถือยังไงทำรูปออกมาให้แบบง่ายแล้วก็เร็ว ข้อที่ 3 คือถ่ายรูปสินค้ายังไงให้คุณดูปังดูแตกต่างนะคะ 3 บทเรียนนี้นะ คุณจะได้เรียนในคอร์สทำภาพให้พรีเมียมเปลี่ยนเพจให้ดูแพงนะคะ คอร์สออนไลน์นะ คอร์สนี้บอกเลยว่าทุกอย่างเกี่ยวกับภาพที่คุณจะเอาไปลงเพจ ทุกอย่างเกี่ยวกับภาพ ad ภาพโฆษณาภาพขายของบิวสอนหมดนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะมาในรูปแบบของคอร์สออนไลน์นะคะ เรียนซ้ำได้ตลอด หรือถ้าเกิดใครสนใจแค่อยากเปลี่ยนเพจเฉยๆ แต่ว่าทำรูปเป็นและแค่อยากได้ไอเดียนะคะ บิวก็มีอีบุ๊กขึ้นมาด้วย เป็นอีบุ๊กเรื่องของการทำรูปให้พรีเมียมโดยเฉพาะ ซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยจะมาสอนเลยว่าทำยังไง step ไหนวางแนวคิดยังไงให้เพจคุณดูแปลกและแตกต่างแล้วก็พรีเมียมด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าอีบุ๊กทัก Line แอดมาได้ที่ Line @bythewaydigital เลยค่ะ เดี๋ยวมีทีมงานตอบกลับนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ